รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับริชาและรายการครบเครื่องหญิงอีกเช่นเคยค่ะ รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นมีความสุขแล้วก็ได้รับแง่คิดดีๆนั่นเองนะคะ วันนี้ริชาตื่นเต้นจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าแขกรับเชิญของรายการเราเนี่ยนะคะ วันนี้ต้องบอกเลยว่าพิเศษสุดๆค่ะ เพราะว่าเธอคือดาวค้างฟ้า ที่เรียกได้ว่าเป็นที่รักและที่ชื่นชอบของประชาชนมาอย่างยาวนานนะคะ ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่ด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะและความสวยที่ไม่เคยจืดจางหายไปตลอด 40 ปีของเส้นทางในการร้องเพลงของเธอค่ะ โอ้โห เธอเนี่ยมีเรื่องราวเยอะมากมายเลยนะคะ ให้พูดทั้งรายการประสบการณ์ของเธอก็เล่าให้ฟังไม่หมดค่ะ เอาเป็นว่านี่เลยนะคะ เฉลยเลยแล้วกันว่าแขกรับเชิญของเราก็คือ คุณดาวใจไพจิตรนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้ริชาก็ยืนอยู่ที่อาณาจักรของเธอแล้ว ดาวใจ Opera House Resort and Spa ค่ะ ดูสิคะคุณผู้ชม แค่ประตูก็สวยงามฮารุฮาราขนาดนี้แล้ว อย่ารอช้าค่ะ ตามริชาไปพบกับคุณดาวใจกันเลยค่ะ ตามมาค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมค่ะพอเข้ามาในอาณาจักรของดาวใจไพจิตรเนี่ยนะคะ รับรองว่าทุกคนจะสวยเวอร์นี่ค่ะ ดูสิคะ มี fur ประดับเลยนะคะ แล้วตอนนี้นั่งข้างๆเราแล้วค่ะ ดรดาวใจไพจิตรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แหมต้องขอแสดงความยินดีเลยนะคะ เมื่อกี้แนะนำไปแล้ว ดรดาวใจไพจิตร
ค่ะ
อะไรจะสวยแล้วก็เก่งขนาดนี้ ได้ด็อกเตอร์ตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
ก็ไม่นานมานี้ค่ะค่ะ
เล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าเรียนอะไรมาบ้างค่ะ
คือดิฉันเนี่ย ตอนเด็กๆเนี่ย เรียนจบแค่ป.7
ค่ะ
แล้วก็มาร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็สร้างเนื้อสร้างตัว ระหว่างที่ช่วงที่เราทำงานอยู่ 40 กว่าปีเนี่ย
ค่ะ
มีช่องว่างเราก็จะไปเรียนกศน.เพิ่มเติมมา
อืม
พอดีมีผู้ที่เคารพรักกันนะคะเขาก็มาฉุดกระชากลากดึงให้ไปเรียนปริญญาตรีที่รามคำแหงรัฐศาสตร์การปกครองค่ะ
ว้าวไม่ธรรมดามากๆ
ค่ะ ค่ะ พอจบปริญญาตรีมีข่าวว่าที่จุฬาลงกรณ์เปิดรับปริญญาโทแฟชั่นดีไซน์และสิ่งทอนะคะก็เลยลองไปสอบดู
ค่ะ
เมื่อเราก้าวเข้าไปเรียนเป็นนิสิตของจุฬาแล้วเนี่ย จากเดิมที่เราก็มีความรู้ระดับหนึ่งแต่เมื่อเข้าไปเรียนแล้วมันก็ได้องค์ความรู้เพิ่มเช่นการทำทุกอย่างให้สมดุล
แล้วปอเอกเรียนทางด้านอะไรคะ
นั่นแหละอยู่ข้างหน้าเรานี่ไง
นี่เห็นจาก thesis รู้เลยว่าเรียนทางด้านดุริยางคศิลป์ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอหนูดูนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
นิยามศัพท์เฉพาะการแผดเสียงหมายถึงการขับร้องที่เปล่งเสียงให้เต็มพลังทำให้ดูสักท่อนหนึ่งได้ไหมคะการแผดเสียงเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เต็มพลังสุดลมหายใจใช้เสียงดังกว่าปกติแต่ไพเราะนุ่มนวลเนี่ยค่ะ
วันนี้มันสายเกินไป สายเกินไปกว่าจะมาเริ่มรักกันใหม่ ป่วยการหลอกกันต่อไป มันจบเกมแล้วจนใจ สิ้นสุดไม่เหลือตั้งแต่เมื่อวาน ตัวอย่าง
โอ้ คุณผู้ชมฟังเสียงไปแล้วเนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยว่าการคงคุณภาพของน้ำเสียงความสวยงาม สามารถทำได้ตั้งแต่ 40 ปีนี่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลย รักษาระดับคุณภาพทุกอย่างไว้ได้ยังไงคะ
คือสิ่งที่มันสำคัญคือที่มันค้ำให้เราต้องดูแลรักษาตัวเองก็คือเรามีงานมีหน้าที่และแฟนคลับยังต้อนรับเราเสมอ
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะไปไหนก็ตามบางทีนะแต่งตัวแบบธรรมดามากๆไปเดินในตลาดบ้างอะไรบ้างก็ยังมีแฟนคลับ
ค่ะ อืม
เสมอนะคะที่หน้าก็ไม่แต่งอะไรเงี้ยเขาก็ยังกริบกราฟกันอยู่
พูดถึงชื่อเต็มๆ ดาวใจ โอเปร่าเฮาส์รีสอร์ทแอนด์สปา
ใช่ค่ะ
ขอความสวยงามก่อนเลย ถ้าพูดถึงสปาที่นี่ พิเศษกว่าที่อื่นยังไงคะ
สปาของเราเป็นสปาวารีบำบัดนะคะเป็นการแช่ลงไปในน้ำว่านคนเราทุกคนเนี่ยมันอยู่ใน pollution การกินการอยู่
pollution มลพิษ
ต่างๆนานาทั้งการกินการอยู่ มันก็ต้องมีการล้างพิษออกมา
ล้างพิษออกไปค่ะ
การที่เราได้แช่ลงไปน้ำว่านคุณภาพของเราเนี่ยมันก็จะทำให้ได้ทั้งผิวทั้งการหมุนเวียนของโลหิต
ค่ะ
นะคะที่ส่วนหนึ่งที่ยังดูสวยนะคะแล้วก็แข็งแรงก็มาจากการ
<laughs> สวยมาก
ดูแล ผิวพรรณด้วยการแช่น้ำว่านเสมอเสมอแล้วนวดในน้ำว่านเลยนะคะเขาจะนวดสัดส่วนแล้วขัดถู
เหรอคะ คือจุ่มแล้วก็นวดในน้ำว่านเลย
จุ่มแช่เลยไม่ใช่จุ่มแช่ลงไปทั้งร่างกาย
แช่ลงในอ่าง
นอนนะคะแล้วก็จะมีจากุชี่แล้วก็จะมีคนนวดการนวดนี่คือนวดขัดสีชวีวัน
ค่ะ
ทำให้โลหิตไหลเวียน
เป็นน้ำว่านกี่ชนิดนะคะ 21 ชนิดเลยเหรอคะ
นะคะ
คราวนี้เนี่ยนะคะ พูดถึงน้ำเสียงที่คงเอกลักษณ์และความสวยงามและการเปิดสปาแล้วนี่ อีกอย่างหนึ่งเลยที่เปิดมาแล้วก็เป็นที่แรกของประเทศไทยด้วย
ค่ะ
คือดาวใจโอเปร่าเฮาส์
ค่ะ
ทำไมคะถึง ทำเป็นโอเปร่าเฮาส์ของตัวเองเลย เกิดแรงบันดาลใจอะไรคะ
อันนี้มันคิดมานานแล้วเพราะเรามีประสบการณ์จากชีวิตของเราเนี่ยเราไปร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กจนป่านนี้แล้วนะ มันก็มีหลายแห่งที่มีนี่ดีแต่นั่นไม่ดีอ้าวสถานที่ดีอ้าวห้องน้ำไม่สะอาดอ้าวสถานที่ดีระบบเสียงไม่ดีอ้าวไออาหารก็ไม่มีจะกินอาหารที่ complete จริงๆก็ไม่ค่อยมี
และที่เราเป็นที่แรกเลยที่ complete จริงๆของประเทศไทย
ใช่ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะเราไม่ใหญ่แต่เรามีพอตัวของเรา happy คนได้มาแล้วได้เสพเพลงไพเราะนะคะและได้มีส่วนร้องบางคนที่อยากจะร้องแล้วมีวงเป็นแกรนด์เปียโนนะคะ
ค่ะ ไม่ใหญ่ อืม ค่ะ
แล้วก็มีแสงสีเสียงมีอะไรหลายๆอย่างที่ มันให้ความสุขเขาได้แบบ ครบวงจร
วาเลนไทน์
ใช่ใช่
มีคอนเสิร์ตที่เรียกได้ว่าแฟนเพลงมากันอุ่นหนาฝาคั่งเลย เป็นยังไงบ้างวันนั้นโอเปร่าเฮาส์ที่เป็นคอนเสิร์ตอลังการในวันวาเลนไทน์
ก็เป็นแบบว่า มันก็มีเสียงเรียกร้องจากแฟนคลับรุ่นดิฉันนะคะ
ค่ะ
ก็ยังมีมากัน บุคคลสำคัญก็หลายคนนะคะวันนั้นในวันดังกล่าวเรามีวงดนตรี
ค่ะ
Shadow วงใหญ่นะคะ
ค่ะ
ซึ่งรวมนักดนตรีระดับเรียกว่าชั้นนำของวงต่างๆ เช่น Royal Sprite มือโลกีตาบลู
อ๋อ ค่ะ
Impossible ก็มีมาคนหนึ่ง
ค่ะ
นะคะแล้วก็อย่างคือออกมาแล้วมัน complete มากๆเลย
อืมมันโดนใจเราเลยใช่ไหมอย่างที่รอมานานอยากจะเปิดโอเปร่าเฮาส์แล้วก็ได้อย่างใจ
ค่ะ ใช่ค่ะ มันต้องมีความหลากหลายอะ
อืม
คำว่า Opera House มันก็คือโรงอุปรากรนะคะ โรงอุปรากรเนี่ย สมัยก่อนเราเด็กๆเราก็เห็นในหนังเห็นอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เป็นชั้นๆๆก็ จุคนได้10,000 คน 5,000 คน 8,000 คนเลย แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในต่างประเทศในยุโรปและในญี่ปุ่นเนี่ยบางแห่งเนี่ยจุ50-60 คน
อืม
50-60 คนเขาก็เป็นโอเปร่าได้
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นสถานที่ โรงละครเล็กๆอ่ะซึ่งของเราเป็นอย่างนั้น
อืม ค่ะ
นะคะ
แต่เดี๋ยวก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะโอเปร่าเฮาส์เนี่ยว่าเสียงดีแล้วนะคะแล้วก็ยังมีอาหารอร่อยอีกด้วยดาวใจซีฟู้ดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เรื่องลือกันเลยนะคะ ตั้งแต่เราเปิดมานี่ก็ไม่นานนะเพิ่งเปิดมานับถึงวันนี้ก็เกือบประมาณ3
อืม
เดือน
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากที่แฟนคลับ ขึ้นไปเสพเพลงฟังเพลงร้องเพลงเสร็จลงมาเรื่องเพลงไม่ต้องพูดถึงความสวยของดาวใจไม่ต้องพูดถึง
ค่ะ
มันอยู่แล้วใช่ไหมแต่เขาคิดไม่ถึงว่าดาวใจจะสามารถ
แน่นอนอยู่แล้ว
ทำอาหารอร่อยขนาดนี้ให้เขารับทานกัน
อืม ยังไม่ให้เห็นหน้าตาให้อุบไว้ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าได้เห็นแน่ว่าดาวใจซีฟู้ดหน้าตาดีขนาดไหนและไม่ใช่แค่หน้าตาดีอย่างเดียวอร่อยด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อดใจรอไว้ก่อนนะคะสำหรับดาวใจซีฟู้ดตั้งแต่โอ้โหอะไรสปาบ้างละโอเปร่าเฮาส์บ้างแหละทั้งหมดนี้คือความฝันรีสอร์ทแอนด์สปาโอเปร่าเฮาส์เนี่ย
รีสอร์ทบ้างแหละ ใช่ ค่ะ
ความฝันทั้งหมดนี้ที่เราสร้างมาปั้นมากับมือเนี่ย ดรดาวใจคาดหวังไว้ขนาดไหนคะว่ามันจะประสบความสำเร็จไปแบบระดับอินเตอร์หรือว่าระดับประเทศไทยคือแบบ
แน่นอน
ทุกคนมาที่นี่
ความคิดของเราก็ต้องเป็นอย่างนั้นเพราะเราลงทุนไปแบบมหาศาลนะคะเราก็คาดหวังว่าเราคงจะได้รับการตอบรับดี จริงๆแล้วเนี่ยดาวใจเป็นแค่ศิลปินเล็กๆคนหนึ่งนะคะการทำธุรกิจเนี่ยมันก็เป็น by product ว่าเป็น by แบบว่ามันก็ต้องทำเพื่อให้มีก่อให้เกิดรายได้
เป็นผลพลอยได้
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือแบบทำด้วยใจแล้วก็ไม่ได้ คิดใฝ่ ประสงค์ที่จะได้กำไรมากมายนะเราทำเนี่ยทำอยากให้พวกเรามีที่พบปะสังสรรค์กัน
อ่า
ค่ะเป็นวัตถุประสงค์
คือเหมือนกับว่าจุดยืนของดาวใจคือแค่อยากจะแบ่งปันแล้วก็มีที่ที่นัดรวมพลสังสรรค์ใครรักดาวใจแล้วก็อยากมีสุขภาพดีอยากสวยอยากร้องเพลงกัน
ค่ะ ค่ะ ผิวพรรณดีก็ฝากไว้ด้วยนะคะธุรกิจทุกอย่างของดาวใจทำด้วยใจแล้วก็หวังว่าท่านผู้ชมทางบ้านคงจะให้กำลังใจนะคะ
เชื่อเลยนะคะว่าคุณผู้ชมฟังผู้หญิงคนนี้พู เนี่ยคงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเธอครบเครื่องหญิงจริงๆนะคะ เอาเป็นว่าฝากคุณผู้ชมไว้เลยนะคะ ดาวใจ Opera House Resort and Spa ไม่มีใครเคยเห็น Opera House ที่ทำโดยนักร้องที่อยู่ในวงการเพลงมายาวนาน
ค่ะ
40 ปี และลงทุนทุกอย่างเองด้วยใจ ไม่ได้คิดถึงกำไร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครอยากมาที่นี่มาครบเครื่องจริงๆเลย วันนี้นะคะ ขอบคุณดรดาวใจไพจิตรด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสรายการครบเครื่องหญิงมาได้พูดคุยด้วยนะคะ
ขอบคุณน้องมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่าน่ผู้ชมค่ะ
ขอบคุณคะ